สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเชียงใหม่กันบ้างนะคะ เป็นงานจัดแสดงดอกไม้สวยๆนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ สามวันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาที่ผ่านมานะคะ ถึงวันที่ หก กุมภานะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนของแฟนเราเป็นคนส่งภาพมาให้นะคะ ก็อาจจะมีภาพแนวแนวตั้งบ้างนะคะ แล้วก็แนวนอนบ้างนะคะ ก็คือโอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วตามไปชมกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ